ลงมากลางห้อง จากนั้นถึงวันอาสาฬหบูชาแม่เจ็บท้องคลอดนะครับ ทั้งทั้งที่อายุครรภ์เนี่ยเพียง หก เดือนเท่านั้น จนเข้าห้องคลอด แม่ก็เห็นคนนุ่งขาวห่มขาวนะครับ ตามมาดูไม่ห่าง กระทั่งน้องไนท์เนี่ยอายุ สาม ขวบ ก็เริ่มสอนให้พ่อแม่ทำสมาธิทำจิตปล่อยวาง ก่อนจะบอกกับพ่อแม่ว่าตัวเอง คือองค์เพชรภัทรนาคานาคราช อวตารลงมาเกิด โดยได้รับภารกิจจากพระศากยมุนี เพื่อจะช่วยฟื้นฟูศาสนาบนโลกมนุษย์ฮะ
ซึ่งพระสักยมุนีคือพระพุทธเจ้านะ
ใช่ครับ คือราคาคอร์สของ น้องไนท์เนี่ยนะฮะ มันมีหลายราคา มี สี่ แพ็กเกจด้วยกัน
โอ้โห
เริ่มตั้งแต่ หนึ่งพันเก้าร้อย บาท แพงสุดคือ สี่พันสองร้อย บาทนะ แล้วมันเป็นที่มาที่ไปว่า เอ๊ะไอจังหวะเชื่อมจิตเนี่ยนะครับ กับการที่เอ่อเขาบอกว่าพุทธเจ้าเนี่ยในการเผยแพร่พระพุทธศาสนาเนี่ยต่อหน้าพระภิกษุสงฆ์ หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ รูปเนี่ยสมัยนั้นก็มีการเชื่อมจิต แต่คุณแพรรี่ออกมาบอกว่าไม่มีการเชื่อมจิตนะฮะ
ครับ
เดี๋ยวลองมาคุยกันหน่อยนะครับ กับรองคณบดีฝ่ายวิเทศสัมพันธ์นะครับ วิทยาลัยนวัตกรรมสังคม มหาวิทยาลัยรังสิตนะครับ ดรนายแพทย์มโนเลาหวณิชนะครับ สวัสดีคุณหมอมโนครับ
สวัสดีค่ะคุณหมอคะ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับคุณกลาง คุณตาคุณกลางคุณซุปครับ
ครับต้องถามคุณหมอมโนก่อนว่าสมัยก่อนย้อนไกลพระพุทธกาลเนี่ยนะฮะ จังหวะที่มันมีปัญหาก็คือว่าเรื่องของการเชื่อมจิตกับไม่เชื่อมจิต คุณหมอมโนมองยังไงครับ กับการที่น้องเขาบอกว่าน้องเขาสามารถเชื่อมจิตแบบพระพุทธเจ้าได้ แต่ในขณะเดียวกันเนี่ยคุณแพรรี่เนี่ยนะฮะที่โอ้โหสืบสายศาสนามาโดยตรงเลยเนี่ยบอกไม่มีการเชื่อมจิตมาตั้งแต่สมัยโบราณนะครับคุณหมอมโนมองไงครับ
ครับ
ไม่มีหรอกครับการเชื่อมจิตเนี่ยผมเช็คแล้วมันมันเป็นเรื่องเรื่องหลอกลวงนะฮะ pseudoscience แล้วก็ไม่แล้วจะเชื่อมจิตกับพระพุทธเจ้าซึ่งดับขันธ์ปรินิพพานไปแล้วเนี่ย
อืม
ตั้ง เท่าไหร่ครับเกือบ สองพันหกร้อย ปีอ่ะในอินเดียด้วยอ่ะมันเป็นไปได้ยังไงล่ะครับ
ครับ อืม อืม
มันเป็นไปไม่ได้เลยนะครับ
อืม
แล้วน้องไนท์ที่อายุแค่แปดขวบเองนะครับ
ฮะ
แล้วแปดขวบเนี่ยยังไม่เข้าใจความคิดที่เป็น abstract
อืม
เช่นความตาย
อืม
อืม
คืออะไรไม่เข้าใจ ต้องอายุถึงสิบขวบครับถึงจะเข้าใจเรื่องนี้เรื่องนิพพานเนี่ยไม่มีทางเลย
อืม
มันเป็นไปไม่ได้เลยครับว่า น้องเขาเข้าใจ นะครับ
ครับ
แต่ผมเห็นใจนะเห็นใจเด็กคนนี้นะ
อืม
ก็เอามาเป็นเครื่องมือนะครับ คือเขาจะไม่มีชีวิตที่เป็นเด็ก ธรรมดาอีกต่อไปละเขากลายเป็นเด็กพิเศษเป็นคนเป็นผู้วิเศษไป
ครับ
ฮะ
แล้วตอนแรกก็บอกว่าไม่เก็บตังค์นะฮะ
อืม
สอนฟรี พอตอนมีสาวกมากๆขึ้นมากๆขึ้นเนี่ยคราวนี้เก็บตังค์ละ มีคนมาอยู่เป็นเป็นพันน่ะมาทำมานั่งสมาธิเชื่อมจิตกับน้องไนท์เนี่ยนะครับ แล้วก็จะมีการสร้างสำนักอีกอะนะฮะ มูลค่าถึงสิบห้าล้านบาท
ฮะ
นะครับก็มีชื่อนายแพทย์ประจำตัวของน้องไนท์เนี่ยเป็นเป็นชื่อในนั้นนะ เพราะฉะนั้นนี่นี่คือปัญหาสังคมนะครับ เรากำลังเห็น ลัทธิใหม่อุบัติขึ้นนะ คือคือใน ทางวิชาการเราเรียกว่าเขา ซี ยู แอล ที เขาอะนะฮะซึ่งไม่มีศัพท์ภาษาไทย แล้วคนในกลุ่มนี้จะมองเห็นโลกขาวกับดำเท่านั้นอย่างน้องไนท์เป็นต้น ถ้าใครว่าว่าหรือวิจารณ์เขาเนี่ยเขาก็จะสาปแช่งให้ลงนรก ฝ่ายที่เห็นค้านก็เป็นมารไปเลย
อืม
นี่คือลักษณะของการเห็นโลกแบบขาวกับดำครับ
ฮะ
อืม
คือตอนนี้ที่ผมเป็นห่วงมากที่สุดก็คือน้องไนท์เพียงแค่แปดขวบแต่เขาถูกตีตาจากสังคมว่าเขาคือบุคคลพิเศษเขาคือ อวตารลงมาเกิดอนาคตของน้องเนี่ยจะยังไงต่อไป
เนรมิตเทวาจุติอะไรเนี่ย
ใช่ใช่ครับหมอมโนแล้วอนาคตของน้องจะเออจะใช้ชีวิตยังไง
ครับ เขาจะใช้ชีวิตยังไงเนี่ย ครับ
คราวนี้ลำบากแล้วครับลำบากแล้วเขาจะเข้ากับเพื่อนๆไปเล่น
ครับ
คือผมคิดว่าน้องไนท์ตอนนี้อยู่ประมาณปสามนะอาจจะปสองนี่ซ้
ฮะ
ครับ
ำเขาจะเข้ากับเพื่อนๆได้ลำบากมากนะครับ แล้วก็ปาฏิหาริย์เต็มเลย
อือฮึ
นั่งสมาธินะฮะคุณพ่อคุณแม่เห็นปาฏิหาริย์ของลูกอ่ะนะครับ
อืม
นั่งสมามีแสงออร่าออกมาตาเป็น ตาเป็นเพชรอ่ะ
อุ้ย
อันอันนี้ก็เป็นเป็นเรื่องเกี่ยวกับปาฏิหาริย์ทั้งนั้นฮะ
ฮะ
แล้วตอนแรกก็ไม่ไม่เก็บตังค์ตอนหลังเริ่มเก็บละ
อืม
คราวนี้กลายมีเรื่องมากขึ้นมากขึ้นทุกทีครับ
ครับ แล้วตอนนี้มันกลายเป็นประเด็นใหญ่ของสังคม เพราะมันก็จะมีกลุ่มที่เชื่อนะครับ เขาก็จะไปฟ้องร้องกลุ่มคนที่ไม่เชื่อ
ครับ
ในขณะที่กลุ่มคนที่ไม่เชื่อที่เห็นต่างก็ขอให้ตำรวจตรวจสอบเรื่องของการที่มีการเรียกเก็บเงินเข้าคอร์สฝึกสมาธิว่าเข้าข่ายหลอกลวงประชาชนไหม
อืม
และแบบนี้มันจะจบยังไงครับอาจารย์
คือคือในที่สุดแล้วก็คงต้องขึ้นโรงขึ้นศาลนะครับ
ครับ
เราจะมีผู้เดือดร้อนขึ้นมาแต่ว่าผมอยากจะให้สำนักพุทธเนี่ย เข้ามาสนใจเรื่องนี้จริงๆฮะ โดยเฉพาะท่านรัฐมนตรี สำนัก สำนักนายกครับ
ครับ
ควรจะเข้ามาสนใจเป็นพิเศษเลยทีเดียว
อืม
มันในที่สุดแล้วมันก็คงจะต้องจบลงที่ที่ศาลน่ะนะฮะ
อืม
ไม่มีทางเลือก
ครับ
ฮะแล้ว
กลุ่มหนึ่งที่ผิดหวัง ก็จะต้อง ก็ต้องฟ้องเข้าไปครับ
ฮะ
ฮะ
แล้วในฐานะที่ผมว่าพุทธศาสนิกชนดูข่าวนี้อยู่เราจะสามารถใช้หลักธรรมใดในการพิจารณาเรื่องแบบนี้ได้บ้างครับหมอมโนครับ
กาลามสูตรครับ อย่าเชื่อตามๆกันมา
ครับ
อืม
ไล่ไปเรื่อยๆ
อืม
สิบประการแม้กระทั่ง สมณะนี้เป็นครูบาอาจารย์เรากาลามสูตรอย่างเดียวครับต้องมีวิจารณญาณ
ครับ อืม
ไตร่ตรองให้ลึกซึ้งนะครับมิฉะนั้นแล้วเนี่ยก็จะตกเป็นเหยื่อของความของโมหะ ตอนนี้มันกลายเป็นเขาเรียบร้อยไปแล้วมองเห็น
อืม
ครับ
โลกขาวกับดำ
ครับ
ครับ
ฮะขออนุญาตถามเสริม
น่ากลัวมากครับ
ขออนุญาตถามเสริมนิดนึงอันนี้สงสัยส่วนตัว
ฮะ
องค์เพชรภัทรนาคานาคาราชนี่ในอดีตมีตัวตนไหมครับคือคือคืออะไรคือเทพองค์ไหนอะไรยังไงครับ
โอ้
ไม่เคยได้ยินมาก่อนเลยครับผมเมื่อมาได้ยินครั้งนี้
ฮะ
ครับ
โดยได้รับภารกิจจากพระศากยมุนีคือภารกิจค่อนข้างจะซับซ้อนนะฮะ
ครับ
หมอมโนฮะ อันนี้คือฟังแล้วก็ยังงงๆอยู่เหมือนกัน
ครับ
ตอนแรกหรือตอนแรกที่ที่หมอมโนเห็นข่าวของน้องไนท์เนี่ยค่ะหมอมโนรู้สึกยังไงแล้วคิดว่ายังไงบ้างคะ
ถูกไหมฮะ อืม
ผมรู้สึกประหลาดใจนะฮะโอ้แสดงว่าคนไทยนี่ยังงมงายอยู่มากเลยอ่ะนี่ไปพนมมือไหว้เขาเป็นร้อยเป็นพัน
อืม อืม
นะฮะนับถือเด็กแปดขวบเป็นครูบาอาจารย์อ่ะอีกหน่อยก็จะปลุกเสกของอ่ะ นะฮะ
อืม
แล้วก็หาเงินอาจจะมากกว่าสิบล้านก็ได้ยี่สิบล้านเราไม่ทราบจะเป็นยังไง
อืม เอออ่ะไม่เป็นไรครับก็ต้องใช้วิจารณญาณนะครับบอกคุณผู้ชมไปแล้วเดี๋ยวเรื่องนี้บางทีสุดท้ายอาจจะต้องไปจบที่โรงที่ศาลอย่างที่คุณหมอมโนบอกจริงๆ
ครับ ครับ
ครับก็ขอ
ใช่ครับผม
ขอบพระคุณสำหรับคำแนะนำในเช้าวันนี้ครับขอบพระคุณครับ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ
อ๋อยินดี
คุณหมอ
คุณหมอมาครับ
มากเลยครับ
คะ
ขอบคุณครับ
ยินดีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
ผมขออนุญาตเสริมนิดนึงได้ไหมไหนๆหมอมโนก็นำเสนอเรื่องกาลามสูตรแล้ว
ครับ
นะครับสิบประการที่อย่าเชื่อตามที่พระเจ้าท่านสอน
อืม
หนึ่งเลยก็คืออย่าเชื่อด้วยการฟังตามๆกันมา
ฮะ
อย่าเชื่อเพราะว่ามีธรรมสืบสืบทอดกันมา
อืม
อย่าเชื่อเพราะมีคนเล่า
อืม
อย่าเชื่อเพราะมีการอ้างตำราหรือคัมภีร์อย่าปรงใจเชื่อเพราะตรรกะคิดว่ามันต้องเป็นอย่างนั้น
ครับ
อย่าเชื่อเพราะมีการอนุมานด้วยต้องเชื่อด้วยการคิดไตร่ตรองตามเหตุผลเออมันมันจะมีการสอนแบบเนี้ยว่าอย่าเชื่ออะไร
อืม ฮะ
มัน
ง่าย
ก็
ถึงมีคำว่าใช้วิจารณญาณ
ๆใช่ฮะ
ใช่ ล่าสุดเนี่ยทางครอบครัวของน้องไนซ์ตัดสินใจไม่ไปออกรายการสัมภาษณ์ใดๆทั้งนั้น
ครับ
และรวมไปถึงจะมีการดำเนินการฟ้องร้องกับบุคคลที่ทำให้มีการเปลี่ยนแปลงหรือว่าดัดแปลงข้อมูลที่มันเกิดขึ้นจนทำให้เขาเสียหายด้วย
แล้วตอนนี้เขายังเปิดอยู่ไหมคะ หรือเขา
เออ
ไม่ไม่ทราบเหมือนกัน
ไม่ไม่ไม่ทราบเหมือนกันครับ
หรอ
อาจจะเปิดในกลุ่มลับหรือเปล่า
ว่าคือบางทีมันเราดูคลิปเนี่ยมันเป็นคลิปเก่าๆที่เขาแบบ
ครับ
อืม
แชร์กันมาอะไรอย่างเงี้ยก็เลยไม่รู้ว่าตอนนี้มีความเคลื่อนไหวอย่างไรบ้าง
อืม
แต่คือในทางกฎหมายคือถ้าสุดท้ายแล้วมันเป็นการตกลงปรงใจของทั้งสองฝ่าย
นะครับ อืม
เขาเลือกที่จะเชื่อแล้วเขาพร้อมที่จะจ่ายมันก็อาจจะไม่ได้ผิดกฎหมายอะไร
แต่ตอนนี้มีคนไปยื่นเรื่องถึงผบตรเรียบร้อยแล้วด้วยนะคะ
ใช่
ใช่
นะครับอ่ะต้องรอดูกันต่อไปนะครับอ่ะไปดูเรื่องราวของกีฬากันหน่อยโอ้โหวันนี้